เมื่อโรมหายไปโลกไม่ได้ลืมมัน เพราะชื่อของโรมยังหมายถึงอำนาจศาสนาและอารยธรรม ทุกอาณาจักรที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ต่างพยายามเรียกตัวเองว่า โรมันใหม่ ที่คอนสแตนติโนเปิลจักรวรรดิไบแซนไทน์รุ่งเรือง พวกเขาพูดภาษากรีกแต่เรียกตัวเองว่าโรมัน จักรพรรดิยังสวมมงกุฎของซีซ่า และกองทัพยังถือธงอินทรีทองของโรม สำหรับพวกเขาโรมไม่เคยล่ม แต่ที่ยุโรปตะวันตกชายคนหนึ่งกำลังผงาดขึ้น ชาลมาน กษัตริย์แห่งแฟรงก์ผู้รวบรวมยุโรปหลังยุคมืดให้กลับมามีระเบียบอีกครั้ง และในปีคริสต์ศักราช แปดร้อย เขาถูกสวมมงกุฎโดยพระสันตะปาปาเป็นจักรพรรดิโรมันคนใหม่ ทางตะวันออกไบแซนไทน์โกรธ พวกเขาประกาศว่าเราคือโรมันที่แท้จริง แต่ทางตะวันตกก็อ้างว่าพระเจ้ามอบอำนาจให้เราแล้ว ศึกไม่ได้เกิดบนสนามรบ แต่มันคือสงครามแห่งสิทธิ์ในความเป็นโรมัน สงครามทางศาสนาและอำนาจการเมืองระหว่างตะวันออกกับตะวันตกเริ่มต้นขึ้น จากการแย่งชิงอำนาจนี้เอง คริสตจักรถูกแบ่งเป็นสองนิกายคาทอลิกตะวันตก และออร์โธดอกซ์ตะวันออก โรมแตกอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ด้วยดาบ แต่ด้วยความเชื่อ แม้เวลาผ่านไป ทั้งไบแซนไทน์และอาณาจักรแฟรงก์ต่างล่มสลาย แต่สิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้คือ แนวคิดเรื่องจักรวรรดิโลกตะวันตกสืบต่อมาเป็นจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ ส่วนตะวันออกสืบต่อมาเป็นจักรวรรดิออตโตมัน และร่องรอยของโรมก็ยังอยู่ในทุกระบบกฎหมายเมืองหลวงและอำนาจของโลก สุดท้ายใครกันแน่คือผู้สืบทอดแห่งโรม คือไบแซนไทน์ที่ยังคงสายเลือดแท้ หรือคือยุโรปตะวันตกที่สานต่อชื่อและศาสนา หรือบางทีโรมันไม่ได้อยู่ที่แผ่นดินใด แต่อยู่ในความคิดของมนุษย์ ที่ไม่เคยหยุดสร้างจักรวรรดิใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง